ประธานในพิธีที่เคารพพญาแสงเพชร ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิหารมณฑลบกที่ ยี่สิบเอ็ด ขออนุญาตกล่าววัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมเพื่อกรุณาทราบ กิจกรรมเดินวิ่งการกุศล รวมพลคนลายพรางครั้งที่สอง เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการจัดครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจัดขึ้นเพื่อต้องการให้ผู้กำกับนักศึกษาวิหารและนักศึกษาวิหารในสังกัดมณฑลบกที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดชัยภูมิ รวมถึงประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ ซึ่งเป็นความร่วมมือของชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิหารมณฑลบกที่ ยี่สิบเอ็ด และสถานศึกษาในสังกัด รวมถึงส่วนราชการภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมทางด้านการกีฬา และเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสนับสนุนกิจกรรมชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิหาร เป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาวิหาร และเป็นสวัสดิการให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิหาร เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการฝึกสอนของนักศึกษาวิหาร โดยการจัดกิจกรรมเดินวิ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ Walk and Fun Run ระยะทาง ห้า กิโลเมตร มินิมาราธอน ระยะทาง สิบ กิโลเมตร บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการมณฑลบกที่ เอ็ด ประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล รวมพลคนลายพรางครั้งที่สอง ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ ท่าน รองผู้บังคับการกรมนักศึกษาวิชาทหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีผู้บังคับศูนย์การฝึก ประธานชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารผู้ร่วมกิจกรรมนะครับแขกผู้มีเกียรติ นะครับทุกท่านนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งที่สองนะครับในปีนี้ก็ถือว่า ได้รับความสำเร็จนะที่ทุกท่านได้มาร่วม ในการที่จะวิ่งนะนะครับเพื่อสุขภาพในวันนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของชมรมผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ ตระหนักว่าการร่วมการแข่งขันนั้น จะสร้างประสบการณ์นะครับในแต่ละครั้ง นะครับครั้งนี้อาจจะไม่ได้ชนะแต่ว่าครั้งต่อไปนะครับเราเก็บสถิติของเราไว้นะครับ ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในครั้งต่อๆไป แล้วก็ขอ ให้ ดูแลเพื่อนร่วมทางในการวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็จะในเรื่องของสุขภาพนะถ้าใครไม่ไหวก็ยกมือหรือว่าจะมีนักนักศึกษาวิชาทหาร นะจะมี พยาบาลนะครับคอยดูแลนะตามเส้นทางเพราะฉะนั้นต้องดูแลกันด้วยนะครับเพราะบางครั้งก็อาจจะเกิดในเรื่องของสุขภาพได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ความอนุเคราะห์นะครับสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขออวยพรให้การจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลรวมพลคนลายพรางครั้งที่สองในบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งดังๆเลยครับผมและในช่วงนี้ครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้กรุณาถ่ายภาพร่วมกันนะครับบริเวณด้านหน้านะครับพร้อมกับนักกีฬานะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่อีกประมาณเจ็ดนาที
นักกีฬาครับที่เพิ่งมาครับเชิญครับเช็คอินก่อนได้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเราจะปล่อยตัวแล้วนะครับ บีบสีดำครับเชิญด้านหลังต้องเช็คอินนะต้องเช็คอินก่อน เร็วครับเร็วครับเร็วๆมาเลยครับทยอยมาครับบีบสีดำแล้วครับ
ขออนุญาตท่านถอดแมสก่อนนะครับโอเคครับผม
ไปด้านหลังเลย
เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับตอนนี้เราเหลือเวลาอีก หกนาทีครับ นักกีฬาด้านหลังผมขออนุญาตยกมือขึ้นนิดนึงฮะ สู้นิดนึงครับชูมือขึ้นสูงๆเลย
เอาชูมือกันเล
อ่าโอเคทุกท่านเดี๋ยวกดไลค์นิดนึงครับผมนับหนึ่งสองสาม
ย
โอเคครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติกลับสู่เวทีหลักนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังให้สัญญาณในการปล่อยตัวนักกีฬาพร้อมกันนะครับตอนนี้สิบกิโลเมตรเรียนเชิญแถวหน้านะครับฟันลันห้ากิโลเมตรผมขออนุญาตไปอยู่โซนด้านหลังก่อนนะครับ ในส่วนของการวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับผมขออนุญาตแจ้งนะครับว่าสิบกิโลเมตรวิ่งเข้าในโซนลู่ด้านขวามือนะครับ เพื่อจะได้ให้เครื่องหมายนะครับ เหลือเวลาอีก หกนาที เราปล่อยหกโมงตรงเลยนะครับในรุ่นของมินิมาราธอนนะฮะ ตอนนี้วอร์มไปเรื่อยๆครับวอร์มไปเรื่อยๆเรามีเวลาอยู่ครับเรามีเวลาอยู่ ปีนี้เป็นการจัดปีที่สองนะครับ ขอขออนุญาตดูมือคนที่จะมาปีหน้าหน่อยได้ไหมฮะใครจะมาปีหน้ายกมือ โอเคไม่รู้แหละปีนี้เข้าเส้นชัยหรือเปล่าปีหน้าจะมาแล้วนะฮะ ปีนี้เอาไว้ก่อนตั้งเป้าไว้ดีๆก่อนนะฮะวันนี้วันเสาร์อากาศดีๆแบบนี้นะครับใครเขานอนกันนะฮะ ไม่มีหรอกฮะคนสุขภาพดีอย่างเรานะครับคนอย่างเราเราต้องมา ออกกำลังกายนะครับอีกสักครู่ตอนนี้ห้านาที ห้านาทีนะครับเราจะปล่อยตัวหกนาฬิกาตรงนะครับเราจะนับถอยหลังนะฮะท่านประธานในพิธีจะได้กดปุ่ม เป็นสัญญาณในการเริ่มต้น กติกาง่ายๆเลยนะครับเมื่อกดปุ่มอันแรก สิบกิโลเมตรปล่อยไปก่อน ปีที่แล้วระวังนะฮะ กดปุ่มสิบกิโลเมตรปุ๊บฟันรันวิ่งตามเขาเลย บอกว่าเอ๊ะทำไมรายการนี้ฟันรันวิ่งนานจังเลย ที่ไหนได้ไปวิ่งกับสิบกิโลนะฮะ ระยะทางของการวิ่งนะครับจะวิ่งตามเส้นถนนเส้นมหาวิทยาลัยท่านจะได้ชมกับความสวยงามนะครับของอุโมงค์ต้นไม้นะฮะผ่านกันทุกทุกระยะนะครับอุโมงค์ต้นไม้นะครับแล้วก็ในส่วนของ สิบกิโลเมตรนี่จะวิ่งตรงไปที่โรงพยาบาล ใครไม่ไหววิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าโรงพยาบาลเลยนะฮะ ส่วนฟันรันนะครับจะวิ่งเลี้ยวซ้ายไปทางสระสามแสนนะครับก็วิวสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็วกกลับมานะครับ เราจะปล่อยตัวฟันรันห่างจากมินิมาราธอนนะครับสักเล็กน้อยนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าความสะดวกนะครับเพื่อความสะดวก ที่จริงไม่ใช่หรอกเราอยากดูหน้าคนไหนวิ่งห้ากิโลนะฮะ ปีนี้วิ่งห้ากิโลปีหน้าต้องอัดขึ้นไปเป็นมินิมาราธอนนะครับเป็นสิบกิโลนะครับ มีเสียงกระซิบอยากบอกว่าอยากได้ เป็นมาราธอนไหม จัดมาราธอนใหญ่ๆสักปีเนาะนะครับอ่ะใครที่อยากดูพัฒนาการของกิจกรรมนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านมาทุกปีนะครับให้มาทุกปีอ่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาที สามนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกัน
นักกีฬานะครับที่เพิ่งมานะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับบีบสีดำนะครับบีบสีดำสิบกิโลเมตรนะครับเชิญเลยครับตอนนี้เหลือเวลาอีกนะ สามนาทีนะครับเหลือเวลาอีกสามนาทีเราจะทำผู้นะการปล่อยตัวแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน หนูพัชรพรนะคะ พอดีทำโปรเจกต์เกี่ยวกับโดรนกู้ภัยอะค่ะอ่าอันนี้เราจะมีโดรนที่มาช่วยดูแลพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาวิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถยืดแขนมาด้านหน้าได้เลยค่ะเพราะโดรนเราจะสามารถตรวจจับท่านได้นะคะ แล้วก็ เราจะมีทีมงานเข้าไปดูแลช่วยเหลือท่านเลยค่ะ
ตลอดเส้นทางไหมครับ
ตลอดค่ะ
โอเคดังนั้นนักกีฬาท่านใดที่รู้สึกไม่ไหวลักษณะของการขอความช่วยเหลือคือยื่นมือออกไปด้านหน้าสองมือหงายฝ่ามือออกดังนั้นระหว่างวิ่งอย่าเผลอทำท่านี้นะครับ อย่าเผลอทำท่านี้เด็ดขาดนะฮะไม่งั้นโดนรับไม่ไหวนะครับ ลักษณะของการขอความช่วยเหลือจากโดรนกู้ภัยนะฮะก็คือยื่นมือไปด้านหน้านะครับหงายฝ่ามือขึ้นนะครับในลักษณะ ตรงนะครับ ดังนั้นคุณจะยืดมือยังไงก็ได้ยืดขึ้นยืดด้านข้างด้านหลังได้หมดแต่ห้ามยืดไปด้านหน้าโอเคอีกสองนาที สองนาทีครับ สองนาที
นักกีฬานะครับที่ยังไม่ได้เช็คอินนะครับบีบสีดำเข้าด้านหลังได้เลยครับเข้าด้านหลังได้เลยนะครับเช็คอินได้เลยครับ บีบสีดำนะครับ
ตัวเลขลูกหนูหนู อายุเท่าไหร่คะที่รัก แปดขวบ แปดขวบหนูเก่งมากๆหนูมาวิ่งเอาปรบมือให้กับน้องๆหน่อยฮะ แปดขวบมาวิ่งสิบกิโลฟันรันด้านหลังอายไหมครับ ปีหน้าแก้ตัวปีหน้าแก้ตัว โอ้โหแปดกิโลเออแปดแปดแปดขวบแปดขวบ วิ่งสิบกิโลที่จริงเราน่าจะเป็นโครงการกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลตามอายุนะครับ และน่าสนนะฮะกิจกรรมนี้ เดินวิ่งการกุศลตามอายุเนาะ ช่วยเยอะใช่ครับอาจารย์ ปีนี้เราช่วยเยอะมากเอ้าตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนักกีฬาพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังในนาทีในวินาทีที่ ห้าสิบนะครับ
นักกีฬาสิบกิโลนะครับการเข้าเส้นชัยเราเข้าที่พรมสีแดงนะครับพรมสีแดงนะนะครับถ้าเราไปเข้าพรมสีฟ้านั้นไม่มีรางวัลนะครับมีรางวัลเฉพาะพรมสีแดงเท่านั้นนะครับนะนั้นดูนาฬิกานะครับเขียนว่าสิบกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวออกสตาร์ทเนี่ยนะครับนาฬิกาก็จะวิ่งนะ นั้น
พร้อมนะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ กิจกรรมเดินวิ่งการกุศลรวมพลคนลายพรางสิบกิโล
อ๋อกิโลเข้ามาเลยครับมากิโล บีบสีเหลืองครับ บีบสีเหลือง เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย
ทดสอบทดสอบอ่ะขออนุญาตขออนุญาตนิดนึงครับ พี่ฟุกโอเค ผมขออนุญาตสัมภาษณ์เบอร์นี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่า น่าจะ สี่สิบเจ็ดขวบแล้วนะครับตัวเล็กลูกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
ไม่คุณ
ใบคุณใบคุณทำไมถึงมาวิ่งครับ มาเองหรือว่ามีคนบังคับให้เรามาครับ
มาอีก
มาเองโอ้โหเก่งมากเลยวันนี้วันนี้ซ้อมซ้อมมาเยอะไหมครับใบคุณ ได้ซ้อมวิ่งมาไหมครับ
ที่สอง
ได้ซ้อมปกติวิ่งกี่กิโลครับ
สาม
สามสามสิบโลเลยเหรอฮะ อะไรนะครับ
สามโล
สามโลแต่วันนี้รู้ไหมครับว่าต้องวิ่งกี่โล
โล
กี่โลครับ
ห้าโล
ไหวไหมครับ ไหวไหม
ไหว
ปกติวันเสาร์ทำอะไรตอนนี้ครับ นอนไหม ไปคุณวันนี้กินข้าวมาหรือยังครับ
ยังครับ
โอเควันนี้สู้ไม่สู้
สู้
จะเอาที่เท่าไหร่ครับ คิดว่าวันนี้จะวิ่งเข้าที่เท่าไหร่ครับไปคุณ
หนึ่ง
โอเค นี่คือข้อตกลงว่าข้างหลังห้ามแซงนะครับ ห้ามแซงเด็กนะฮะ อีกคนนึงอ้าวตัวเล็กมานี่ลูกตัวเล็กมานี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
โฟครับ
โฟกครับโฟกนึกยังไงมาวิ่งฮะ
พ่อบังคับ
ว้าย ชัดเจนเลย คนไหนพ่อ ว้ายพ่อเราอยากให้สุขภาพดีใช่ไหมครับ แล้วได้ซ้อมรายการนี้มาไหมฮะ
สองครับ
กี่กิโล
ห้าโล
ห้ากิโลปกติไปวิ่งที่ไหนครับ
แปดสิบองศา
แปดคือวิ่งในตึกเหรออ๋อในในในสนามแปดสิบใช่ไหมครับ
ครับ
วิ่งทุกวันไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่วันนี้ใบคุณจะเอาที่หนึ่งโฟกเอาที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าโอเคไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะโอเคเอาทั้งหมดเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ เข้าสู่ ห้าสิบวินาที กติกาวัดฟันลันวิ่งยังไงก็ได้ให้สนุกสนานที่สุด วิ่งไปเซลฟี่ไป อ่า วิ่งไปเซลฟี่ไปวิ่งไปหัวเราะไป กติกาคือห้ามแซงกลุ่มมินิมาราธอนนะฮะ ห้ามนอกรอบเขานะ มันจะมีจุดเลี้ยวซ้ายอยู่นะครับกลุ่มนี้จะเลี้ยวตรงสระสามแสนนะฮะสระอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างสุระนะครับ ใบคุณพร้อมแล้วลูก นับถอยหลังครับสิบ เก้า อ้าวหกโมงสิบอ๋อขอขอไปผมใจร้อน ใบคุณบอกว่าขอเร็วๆยังยังอีกห้านาทีห้านาที ใบคุณใจเย็นนะลูกโอเคนะฮะ ใบคุณปกติวิ่งห้ากิโลใช้เวลากี่นาทีครับ สี่สิบสี่นาทีได้เดี๋ยวเราเจอกันตอน เจ็ดโมงกว่าๆโอเคเดี๋ยวพี่จะรอใบคุณนะครับ พี่โฟก วิ่งกี่นาทีห้ากิโล สี่สิบสองเอามีขิงกันด้วย มีขิงกันด้วยคนหนึ่งสี่สิบสี่คนหนึ่งสี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสถิติของแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ หลายๆรายการนะครับมีการแข่งขันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่วันนี้เราได้มารวมตัวกันนะครับ อีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราได้ ปล่อยตัวบรรยากาศกำลังดีครับวันนี้แดดเข้าใจว่า เขินเราอยู่นะฮะดีแล้วนะครับอย่าเพิ่งออก เมื่อคืนนี้คนจัดงานนี่ตุ้มๆต่อมๆเลยนะฮะ จะเป็นยังไงเนาะทีนี้ตีห้าปรากฏว่าเงียบปิ๊บนะครับดีมากนะครับ ฟันลันเข้าเส้นชัยซ้ายมือนะครับเป็นรูสีน้ำเงินนะฮะเข้าเส้นชัยซ้ายมือนะครับ ใบคุณหนูเห็นหนูเห็นโดรนไหมลูกข้างบนเห็นนะครับห้ามปาก้อนหินนะฮะ ตอนวิ่งเนี่ยกลุ่มเนี้ย วิ่งผ่านโดรนมีตากล้องประจำจุดวิ่งให้ วิ่งยังไงก็ได้ให้รูปเราเยอะที่สุด
อ่า
โอเคนะกติกาฟันรันนะฮะวิ่งยังไงก็ได้ให้รูปเราเยอะที่สุดวิ่งผ่านไปแล้วหันกลับมาถามตากล้องด้วยทันไหมถ้าไม่ทันถอยหลังกลับมาใหม่
เอาลูก
นะครับเพื่อรูปที่สวยงามเอาไปลง เฟซบุ๊ก
ถูกต้อง
อ่าอันนี้คือเป้าหมายของกลุ่มฟันรันนะฮะ ส่วนมินิมาราธอนก็จะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ฟันรันนี้ค่อยๆไปนะครับถ่ายรูปวิ่งยังไงก็ได้ให้รูปเยอะรูปสวย
นะครับผม
อุโมงค์ต้นไม้ใช่ครับพี่ตุ๋ย ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ เดินไปก่อนเมื่อเห็นกล้องทำไงวิ่ง โอเคนะ
ถูกต้องถูกต้อง
รู้ทำกันเยอะทำกันเยอะ เดินไปก่อนเมื่อเห็นกล้องแบบพร้อมนะครับตะโกนไกลๆวิ่งเลย
โอ้ มาตามเวลา หกโมงสิบนาที
ปีที่แล้วมีใครมาไหมครับยกมือให้ผมดูหน่อยฮะ ครั้งที่หนึ่งยกมือ อ่ะใครเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกยกมือ โอ้ ขอบพระคุณมากเลยหวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ หลายๆคนบอกไม่เอาแล้ว ปีหน้าเอาอีกปีหน้าเอาอีก
อืม
อ่ะอีกสองนาที
แป๊บเดียว
อีกสองนาทีครับอีกสองนาที
เดียวได้ตื่นเต้น ผมวิ่งกับน้องอะไรนั้น <laughs> อืมสนุก อืม เจ็ดโมงอะประมาณเจ็ดโมง อืม เห็นเห็นแต่ไกลๆเออแค่นี้
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังเหมือนเดิมนะครับ
อืมอืม ใช่ เห็นไกลๆเลย เออนับได้นับได้
เข้าสู่หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีนะครับเตรียมตัวนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
โอ้เวลาวิ่งไม่ปวดอะ มาไม่ไม่วิ่งค่ะไม่วิ่งหมอไม่ให้วิ่ง
อืม
มามา
สามสิบวินาที
นักกีฬานะครับที่มีบีบสีเหลืองครับมาเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับตอนออกตัวโปรดวิ่งนะครับห้ามเดิน ผ่านเวทีไปแล้วค่อยเดินนะฮะ พร้อมนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย โชคดีมีชัยเข้าเส้นชัยพร้อมกัน ครับขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับขอบพระคุณท่านผู้บังคับ